สวัสดีครับพี่น้อง ท่านที่ผู้รับชมทุกท่านครับ วันนี้เอารถไถฟอร์ดมาปรับที่ดินครับ ชั่วโมงละแปดร้อยบาท รถไถฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์เทอร์โบครับ ซื้อมาจากประเทศไทยครับผม ซื้อมาจากร้านท่านศุภกิจแทรกเตอร์สุรินทร์ ร้านของพี่โอครับ เอามาทำงาน อยู่ประเทศไทยนะเอออยู่ประเทศกัมพูชานะครับ ผมเองไม่ใช่คนไทยนะครับอาจจะพูดภาษาไทยไม่ ไม่คล่องพูดภาษาไทยไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ เพราะว่าอาจจะพูด พูดผิดพูดถูกบ้างครับอาจจะพูดไม่ชัด แรงครับแรงครับ ชอบความแรงของรถไถฟอร์ดครับ ก็ขอขอบคุณ ร้านท่านศุภกิจแทรกเตอร์สุรินทร์ด้วยนะครับ ที่ได้ทำรถ ดีๆให้มาใช้งานครับ คนขับวัยรุ่นด้วยนะครับ ก็อาจจะปีหน้าอาจจะไปเพิ่มอีกคันหนึ่งครับหกหกสี่ศูนย์ไปเลยครับ งานทำไม่ทันครับ คนขับสองคน อีกคนไปนอนแล้วครับ กะกลางวันกะกลางคืนครับ ชั่วโมงละแปดร้อยบาท แปดร้อยบาทเก้าร้อยบาทแล้วแต่พื้นที่ครับ บางพื้นที่ก็ถึงพันเลยครับ ก็ขอขอบคุณมากครับผม อัดคลิปไม่ยาวครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยดี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม